สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาเล่าเรื่องการหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรนะคะอ่ะจริงๆแล้วการหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันนะคะก็คือการหมุนเวียนของน้ำที่ผิวหน้านะกับการหมุนเวียนของน้ำที่อยู่ในระดับลึกลงไปนะ อ่ะเดี๋ยวเอาแบบแรกก่อนเนาะ อ่ะแบบแรกการ หมุนเวียนของกระแสน้ำที่ผิวหน้านะเราเรียกว่าเป็นการหมุนเวียนของน้ำในแนวราบ การหมุนเวียนของน้ำในแนวราบนะคะปัจจัยหลักเลยก็คือแรงคอริออลิส ทีนี้เรามาดูนะคะว่าน้ำ ในมหาสมุทรเนี่ยตรงผิวหน้ามันหมุนเวียนยังไง อ่ะสมมติอันนี้เป็นโลกเราใช่ไหม วาดรูปโลกนะ อันนี้เป็นเส้นศูนย์สูตร อ่าแบ่งเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ อ่ะทีนี้เนี่ยการหมุนเวียนของน้ำที่ผิวหน้านะปัจจัยหลักอย่างที่บอกก็คือแรงคอริออลิสทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนแรงคอริออลิสก็คือแรงอะไรนะมันคือแรงที่ทำให้อากาศเคลื่อนที่ เอ่อ เป็นแนวเฉียงใช่ไหมเนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลก อ่ะเพราะฉะนั้นกระแส ลม หรือลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศก็จะเป็นไปแนวแบบนี้ตามแรงคอริออลิส ป่ะ อันนี้ที่ซีกโลกเหนือถ้าเป็นซีกโลกใต้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าก็จะวนมาทางนี้ ทีนี้ถ้า ลม มีทิศทางการเคลื่อนที่แบบนี้นะมันก็จะส่งผลให้กระแสน้ำผิวหน้าเคลื่อนที่เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยอ่ะเราลองนึกภาพถ้าลมมันเคลื่อนมาแบบนี้ อ่ะน้ำในมหาสมุทรมันก็จะ วน เคลื่อนไปลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ก็คือวนแบบนี้ วนเป็นวงกลม ในทิศทางคือ ตามอันนี้เป็นแบบตามเข็มนาฬิกา อ่าตามแรงนะก็คือมาทางนี้หมุนมาทางนี้แล้วก็หมุนมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นซีกโลกใต้ก็จะกลับกันถูกไหมเพราะว่าแรงคอริออลิสมันมาทางนี้ พอคอริออลิสมาทางนี้กระแสน้ำก็จะหมุนเป็นลักษณะแบบนี้ หมุนไปอย่างนี้ เป็นทิศ ทวนเข็มนาฬิกาดังนั้น อ่า กระแสน้ำที่ซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะก็จะหมุนสลับกันสลับด้านกันโดยที่ทางซีกโลกเหนือนะกระแสผิวน้ำผิวหน้า จะหมุนตามเข็มนาฬิกา อ่าส่วนกระแสน้ำผิวหน้าทางซีกโลกใต้นะจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา อ่าอันนี้ก็คือลักษณะการ หมุนเวียนนะของน้ำ ในแนวราบอ่าถัดมานะเดี๋ยวเรามาดู น้ำในแนวดิ่งบ้าง การหมุนเวียนของน้ำนะคะ ในแนวที่ลึกลงไป เราเรียกว่าการหมุนเวียนของน้ำ ในแนวดิ่ง ทีนี้การหมุนเวียนของน้ำในแนวดิ่งนะคะปัจจัยหลักเนี่ย ก็คือเรื่องของอุณหภูมินะกับความหนาแน่นหรือความเค็ม นะมีสองอย่างอุณหภูมิ temperature นะกับความเค็ม สมมตินี้เป็นทะเล ชื่อ อันนั้นฝั่ง ลักษณะการหมุนเวียนของน้ำในแนวดิ่งก็จะเป็นแบบว่าคือด้านล่างเนี่ยอุณหภูมิต่ำใช่ไหมเพราะมันไม่ค่อยโดนแสงอาทิตย์ ด้านล่างอุณหภูมิจะต่ำ ส่วนด้านบนเนี่ยอุณหภูมิจะสูง ด้านบนเนี่ยจะมีความเจือจางมากกว่า ด้านล่างจะเค็มกว่า มีความเค็มสูง ส่วนข้างบน ความเค็มต่ำนะ เนื่องจากด้านบนเนี่ยมันจะมีเรื่องเอ่อน้ำท่านะกับเวลาฝนตกเนี่ยมันจะทำให้น้ำด้านบนนะถูกเจือจาง ไปได้มากกว่าดังนั้นความเค็มด้านบนก็จะต่ำ อ่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะทีนี้เนี่ยน้ำ ในแนวดิ่งนะคะก็จะเคลื่อนที่โดยน้ำที่อยู่ด้านล่างนะอุณหภูมิต่ำมันก็จะเคลื่อนขึ้นมาหาน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่ามันก็จะวนขึ้นมาอย่างนี้ พอมวลน้ำด้านล่างขึ้นไปด้านบนใช่ไหมมวลน้ำด้านบนก็จะไหลกลับมาแทนที่ด้านล่าง ก็จะวนในลักษณะแบบนี้ นะทีนี้ถ้าเราดูในพื้นที่ที่กว้างออกไปนะคะก็คือถ้าดูทั้งโลกเลยเนี่ยลักษณะการหมุนเวียนของน้ำในแนวดิ่งก็จะเป็นลักษณะก็คือว่าน้ำเย็นจากขั้วโลกเนี่ยก็จะไหล นะลงมามาตามพื้นมหาสมุทรนะลงมา จนถึงเส้นศูนย์สูตรนะพออุณหภูมิมันเพิ่มระหว่างทางอะที่อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระแสน้ำก็จะค่อยๆลอยขึ้น นะแล้วก็มาอยู่ตรงผิวหน้าที่เส้นศูนย์สูตร อ่าทีนี้น้ำที่เส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิสูงใช่ไหมก็จะไหลวนนะกลับไปทดแทนมวลน้ำเย็นที่ไหลมาจากขั้วโลกก็วนกันไปอย่างนี้ นะ ถ้าวาดรูปอ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่จะดูออกหรือเปล่านี่นะ โลกเราใช่ไหมเส้นศูนย์สูตร อันนี้ขั้วโลก น้ำขั้วโลกด้านอันนี้อยู่ข้างล่างนะน้ำด้านด้านล่างเลย ก็จะไหลตามพื้นมหาสมุทรใช่ไหมแต่จริงๆมันก็จะยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะพออุณหภูมิเพิ่มขึ้นพอมาถึงตรงเส้นศูนย์สูตรปั๊บ มันก็จะมาอยู่ด้านบนละ เสร็จแล้วด้านบนก็วนกลับไป หน้าตาคล้ายๆ Henle cell เลยอย่างนี้วนไปมาอย่างนี้นะแต่ทีนี้เนี่ย การหมุนเวียนของน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่แนวใดแนวหนึ่งคือมันเกิดทั้งสองแนวเลยนะเพราะฉะนั้น เออเราก็จะเห็นนะคะลักษณะการหมุนเวียนของน้ำเนี่ยจริงๆไม่ได้แบบดูง่ายแบบนี้มันจะดูแบบว่ายุ่งยากกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าเราก็จะมีแผนที่นะการหมุนเวียนของน้ำทั้งกระแสน้ำอุ่นและก็กระแสน้ำเย็นนะบนแผนที่โลกนะให้ดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ